สวัสดีครับ กำแหง ถิ่นชาติ หัวหน้าทีม Thailand Base Jumper ครับ Wingsuit Base Jump เป็นการโดด Base Jump อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งนักโดดจะใช้ชุด wingsuit ทำการกระโดดจาก Exit Point ที่เป็นหน้าผา ตึก หรือว่าเสาอากาศ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว นักโดดจะนิยมโดดจากหน้าผาเป็นหลัก มีเหตุผลหลักๆ สอง ประการ ประการแรก ผมเริ่มโดด wingsuit ครั้งแรกเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว และเริ่มโดด base jump เมื่อ สาม ปีก่อน ปัจจุบันการโดด base jump มีการพัฒนาเทคนิคและรูปแบบขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผมต้องการที่จะพัฒนาและยกระดับทักษะขีดความสามารถของตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ประการที่สอง เนื่องจากในภูมิภาคอาเซียนยังไม่มีชาติใดที่มีนักโดด wingsuit base jump ดังนั้นการริเริ่มตรงนี้จะทำให้ไทยเป็นชาติแรกที่มีนักโดด wingsuit base jump นักโดดจะต้องผ่านการกระโดด base jump มาแล้วอย่างน้อย สองร้อย ครั้ง หลังจากนั้นจึงจะเข้ารับการฝึกหลักสูตร Wingsuit Base First Jump Course สถานที่ฝึกส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาสูงในแถบประเทศยุโรป ซึ่งผมเลือกมอนเตเบนโตในประเทศอิตาลี ซึ่งมีความปลอดภัยสูง โดยการเรียนการสอนนั้นจะเป็นการฝึกกับโค้ชชาวต่างประเทศแบบตัวต่อตัว ทำการกระโดดจากหน้าผาจำนวน สิบ ครั้ง โดยเป็นการโดดด้วยชุด Tracking Suit สี่ ครั้ง และโดดด้วยชุด Wingsuit อีก หก ครั้ง ซึ่งทุกครั้งจะมีการถ่ายวิดีโอและทำการ debrief ทุกครั้งที่ทำการโดด การเตรียมความพร้อมนอกจากการศึกษาข้อมูลทางทฤษฎีจากอินเทอร์เน็ตแล้ว จะเป็นการฝึกปฏิบัติทั้งท่าทางการ exit รวมถึงทำการกระโดดจากอากาศยานด้วยชุด Tracking Suit และชุด Wingsuit อุปกรณ์หลักๆที่ใช้จะมี สาม ส่วน อย่างแรกก็คือหมวกป้องกันศีรษะ ซึ่งมีทั้งหมวก Open Face และหมวก Full Face ผมเลือกใช้หมวก Full Face เนื่องจากว่าในกรณีที่จำเป็นต้องลงในป่า หรือว่า Tree Landing หมวก Full Face จะสามารถช่วยป้องกันอันตรายที่จะเกิดบนใบหน้า สอง คือร่ม Base Jump ซึ่งการฝึกในครั้งนี้ผมเตรียมร่ม Base Jump ไปสองชุด ซึ่งผมใช้ทำการโดดประจำ ร่มชุดแรกคือร่มแทงโก้ขนาด สองร้อยห้า ตารางฟุต และอีกชุดหนึ่งคือร่มเซเว่นขนาด สองร้อยยี่สิบ ตารางฟุต สาม คือชุดที่ใช้ในการกระโดด ซึ่งการฝึกในครั้งนี้ผมใช้ชุด Tracking Suit รุ่น Softflex และชุด Wingsuit รุ่น Frunk และ เอ ที ซี รวมจำนวน สองชุด ความใฝ่ฝันสูงสุดของผมคือการได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมการกระโดด wingsuit หรือการโดด base jump ในระดับนานาชาติ ในฐานะตัวแทนประเทศไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ขอให้ทุกท่าน ได้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ